แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ปกติช้างเขาจะท้องประมาณสองปีเนาะ
โห
มันห่างห้ากิโล แล้วก็ต้องประมาณครึ่งชั่วโมง
เราต้องอยู่สภาพนี้ครึ่งชั่วโมง บรรยากาศคือดีมากเลยนะ เขาไม่มีไฟฟ้าใช้เลย เขาใช้เทียน เดี๋ยวเราจะไปตรงโน้นกัน เราเดินมาจากตรงโน้น โอ้ ยถึงแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ติดตามไปกับพวกเรานะครับ Unseen Chiangmai ครับผม ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แมคโครนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อของก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าบนดอยเขาจะมีอะไรให้เรากินบ้างครับ
สำหรับทริปวันนี้นะครับ เราจะพาทุกคนไปที่ห้วยกุบกับตำบลกื้ดช้างอำเภอแม่แตง ซึ่งการเดินทางของเรานะครับ จะออกจากตัวเมืองเชียงใหม่ มุ่งหน้าขึ้นเหนือด้วยถนนโชตนา พอเข้าอำเภอแม่แตงให้สังเกตป้ายปางช้างแม่ตะมานและโครงการกื้ดช้าง ทางด้านซ้ายมือให้เลี้ยวซ้ายและตรงไปเรื่อยๆ ก็จะถึงแก่งกืดแล้วนะครับผม และก่อนที่เราจะไปเข้าที่พักของเราในวันนี้ เราจะพาทุกคนไปให้อาหารน้องช้างที่ Elephant Delight และร่องแก่งกันก่อนนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Elephant Delight นะครับผม หลายๆ คนอาจจะไม่เคยมาตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่อะอ่าปากทางมันจะมีปางช้างอยู่ แต่อันนี้คือเหมือนจะเป็นบ้านน้องช้างเล็กๆ ครอบครัวเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารน้องก่อนนะครับผม อ้วน สวัสดีครับพี่ปุ้ยอ่า
สวัสดีค่ะ
อ่าแม่แม่เขาชื่ออะไรกันบ้างครับ
ช้างของเรามีสี่ตัวนะคะ
ครับผม
ตัวนี้ชื่อแม่ทองคำ
ครับ
ตัวนี้ชื่อแม่บุญทอง
ครับผม
ตัวนี้แม่แก้ว
แม่แก้วครับ
ค่ะ ตัวนี้แม่บุญเปง
ครับผม มีแม่อะไรนะครับที่ท้องเมื่อกี้
แม่บุญทองค่ะตัวนี้ท้องได้หนึ่งปี
อ๋อแม่บุญทองครับ ท้องได้หนึ่งปีนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าท้องเสร็จปุ๊บเราจะเอาไปที่ไหนต่อครับ
อ๋อ ปกติช้างเขาจะท้องประมาณสองปีเนาะ
ว้าว
เขาจะอุ้มท้องสองปี ถ้าเขาคลอดตามปกติอะค่ะ
ครับ
เราก็จะต้องอนุบาลต้องเลี้ยงไว้ก่อน ไม่ต้องทำงานไม่ต้องทำอะไรอะค่ะ
ตรงเนี้ยมีคนมาบ่อยไหมครับ
ปกติแล้วนะคะ ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนะคะจะมีลูกค้าตลอดทุกวันนะคะ
ครับ ครับผม อ๋อครับ
เราจะเอ่อเลี้ยงแบบปล่อย
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็เราก็จะมีเครือข่ายพวกที่
ครับผม
ที่ไม่ขี่ช้าง
ครับ
ไม่ล่ามโซ่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็จะเลี้ยงแบบปล่อยเพราะว่าโปรแกรมของเราก็คือว่า ป้อนอาหารช้างเดินกับช้าง
ครับ
แล้วก็พาช้างไปอาบน้ำที่ลำธารที่แม่น้ำแตง
อ๋อ ข้างหลังถ้าสมมติว่าแบบมีคนอยากมาที่นี่ต้องติดต่อพี่ยังไงครับผม
อ๋อ พี่มีเพจ Elephant Delight ค่ะ
ครับผม
ติดต่อทางเพจก็ได้ เบอร์โทรพี่จะให้ไว้สองเบอร์นะคะ
ได้ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หก แปด หนึ่ง ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
อยากจะมาเที่ยวก็ติดต่อกับโทรหาได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังจะไปล่องแก่งกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู่น เพราะว่าตอนนี้เรามาเปลี่ยนชุดแล้วก็มา เอาเรือตรงนี้นะครับผมไปเราไปกันเถอะ ตัวเล็กชื่ออะไร ชื่ออะไร <laughs> ขึ้นแพเรียบร้อยแล้วนะครับ
แรงมาก
โอเค
ไปเลยครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
จับห้าห้า
<laughs>
ฐานะเขา
ช้างตัวเมียเหมือนสวยกว่าตัวผู้นะ
อ้าวก็มันเป็นตัวเมียไม่ใช่เหรอ
มันมันไม้มันดูอ้วนๆเดียว
อ๋อ
เกิดเป็นช้างก็ดีนะ
มึงอยากเป็นช้าง
<laughs>
เกือบแล้วครับ เกือบแล้ว
อันนี้ไม่ใช่น้ำรั่วใช่ไหม ไม่ใช่แพรั่วใช่ไหมแพติดหิน
โอ
โอเค
โอเคแล้วครับเจ๊กาเปโล
ครับตอนนี้เราก็ ล่องแก่งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวตอนนี้ทุกคนก็กำลังไปอาบน้ำครับเพราะว่าพี่เขาแนะนำว่า อาบตรงนี้ดีกว่าขึ้นไปอาบบนห้วยกุบกับนะครับแต่เดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อน มีพี่เขามารับนะฮะตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปที่ อ่าอะไรนะห้วยห้วยกุ๊กกู
ห้วย ห้วยกลึบ
ห้วยกุ๊บกั๊บ
ห้วย เอามาเองไหมล่ะ ไหนฮะ
โอเค
ทำไมอ่ะเขาติดป้ายติดเหรอ
ใช่
ดูข้างหลังดูข้างหลัง
โอ้โห อันนี้คือขี้ช้างนะ ไม่ใช่ดิน อีกนานไหมอีกนานไหม
เมื่อกี้เขาเขา อ๋อเขาบอกว่ามันห่างห้ากิโล
ห้ากิโล
เออแล้วก็ต้องประมาณครึ่งชั่วโมง ทีแรกก็ห้ากิโลทำไมมันครึ่งชั่วโมงวะ
ครึ่งชั่วโมงโอ้โห
อ๋ออ๋อพอเห็นทางอ๋อรู้ละทำไมครึ่งชั่วโมง
โอเค
มันเอามาเขย่า
คือเราต้องอยู่ คือเราต้องอยู่คือเราต้องอยู่สภาพนี้ครึ่งชั่วโมง ครับตรงนี้ก็คือจุดชมวิวของห้วยกุบกับนะครับจะเห็นได้ว่าคือ บรรยากาศคือดีมากเลยนะคือดูรอบๆคือหมอกลงคือตอนแรกคือผมตั้งใจว่าจะมาแบบ ไอ้พระอาทิตย์ตกดินอะแต่ว่ามันคือไม่ทันแต่ว่าตอนเช้าตอนเช้าน่าจะเป็นฝั่งนู้นมั้งแต่ตอนเช้าตรงนี้น่าจะเป็นทะเลหมอกเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายตอนเช้าให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงเกือบจะหกโมงจะครึ่งแล้ว อ่าเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเดี๋ยวพระอาทิตย์จะขึ้นตรงนู้นนะครับ พระอาทิตย์จะขึ้นตรงนู้นแต่เนี้ยคือจะเป็นวิวหน้าบ้านหน้าที่พักหน้าที่สองเรานะครับ แล้วก็จะบอกว่าเมื่อคืนคือหลับสบายมากไม่ต้องเปิดพัดลมเลยเพราะว่าที่นี่คือเขาไม่มี เขาไม่มีเขาไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินไปกินข้าวนะครับ ซึ่งอยู่ไปบ้านถัดไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เขาทำเมนูอะไรกันครับ ครับสำหรับมื้อเช้าวันนี้นะครับเป็นข้าวต้มนะครับแล้วก็มีไข่ต้ม เดี๋ยวเก้าโมงเดี๋ยวเราจะไปเดินดอยผาสามเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวเขาบอกว่าที่นู่นเนี่ยมี เขาเรียกอะไรมีป่าป่าป่าสนนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับมันจะแบบ
ป่าสน เหมือนแวมไพร์ทำอะไรปะ
ใช่ feel แบบเบลล่าสวอน
<laughs> แต่รูปหน้าเบลล่าปัง
เจ้าแบบนี้ใช่ไหม <laughs> สำหรับที่พักเมื่อคืนนะครับที่ผมเข้ามาผมว่าโอเคเลยครับมันเหมาะกับคนที่แบบอยากหา
<laughs>
feel แบบบรรยากาศแบบ บรรยากาศชิลๆชนบทมันก็ไม่เออมันก็คือชนบทอย่างนึงครับเพราะว่ามันไม่มีไฟฟ้าใช้แต่ว่าผมว่ามันแปลกมันแปลกแล้วมันเป็น
ชนบทชนบท
signature ของที่นี่คือเขาไม่มีไฟฟ้าใช้เลยครับเขาใช้เทียนเขาใช้กองไฟเขาใช้ อ่าแสงจากธรรมชาติทุกอย่างเลยครับอย่างเมื่อคืนถ้าเมื่อคืนไม่มีพระจันทร์ก็คือมืดตื้อเลยครับ <laughs> มาพักผ่อนชิลๆบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติก็ลองลองมาที่นี่ได้ครับ
แต่เราไม่ได้คือ มันเป็นอากาศที่แบบว่าไม่ต้องมีแอร์อะ
จริงอากาศคือดีมากคือ ตอนแรกก็คือ
นอนสบายมาก
ก็คือกังวลนะเนาะตอนแรก
ทีแรกคิดว่ามันจะร้อนเว้ย
ใช่ ตอนแรกคิดว่าจะร้อนเพราะว่ามันไม่มีไม่มีไฟไม่มีไฟฟ้าเราก็แบบอ้าวไม่มีไฟฟ้าก็คือไม่มีพัดลมใช่ไหมแต่ว่าบรรยากาศก็คือดีครับดีทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านจริงๆอย่าเรียกว่าในบ้านเลยครับเพราะว่ามันจะเป็น feel เหมือนชานบ้านที่แบบเปิดโล่งอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่
เนาะ ใช่มันเป็นชานบ้านที่เปิดโล่ง
ห้องเราก็มีอะไรห้องนอน
feel เหมือน มีห้องนอนแล้วก็มีห้องครัว
แล้วก็มีตรงตรงกลางบ้านเหมือนแบบ
ตรงกลางเขาเรียก เขาเรียกอะไรอะ
ถ้าถ้าเป็นบ้านก็เหมือนจุดรับแขกอะไรเงี้ย
จุดรับแขกห้องรับแขกอะไรเงี้ย
อ่า feel นั้น
ก็คือทำสามารถจัดกิจกรรมได้มีทั้งข้างใน อ่าถ้าถ้าฝนตกนะครับก็คือจัด อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะนั่งนั่งนั่งข้างในครับหน้าตรงหน้าห้องนอนส่วนว่าสมมุติว่าถ้าฝนไม่ตกก็คือนั่งตรงชานบ้านบรรยากาศดีเหมือนกันครับผม
อ่าใช่ใช่ เฮ้ยกินอะไรอ่ะ
วิวฮาเล่
ครับก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยจากหลังจากทานข้าวนั่นก็คืออาหารเสริมครับ ซึ่งผมเลือกบิวทาเล่นะครับผม ซึ่งบิวทาเล่เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยหนึ่งเลยครับไฟเบอร์สองกลูต้าแล้วก็สามคือคอลลาเจนนะครับซึ่งปกติผมเป็นคนทานคอลลาเจนกับกลูต้าเป็นปกติอยู่แล้วครับ แต่ว่าตัวนี้คือผมได้ทั้งไฟเบอร์อีกหนึ่งตัวครับ ซึ่งช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะครับ ก็ บอกเลยว่าตัวนี้ดีมากครับผม ตอนนี้เรากำลังไป อ่า ป่า ดอยดอยป่า ดอยป่าสามเหลี่ยมใช่ไหม ดอยผาสามเหลี่ยมนะครับแต่ดูทาง
โอ้โห
ไม่เอาจริงคือรถอะขึ้นได้ยังไงก่อน ระยะทางคือ วิบากมาก
อันนี้คือเขาห้ากิโลแบบไปไปเอง
ใช่ อันนี้คือเขาไปเองแต่เราแต่เราคือ
ขอขึ้นทางมาเนาะ
ขอขึ้นทางพอ ขอขึ้นไปถ่ายรูปพอ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงจุดที่รถขึ้นไปไม่ถึงนะครับ
ไปไม่ได้
โอ้ไปไม่ได้ ดูจากล้อคือล้อกลมนะครับไม่มีดอกยางละ เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว ไม่เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว ตอนนี้เราอยู่ ยอดเขาลูกแรกครับ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกัน แต่แค่ตรงนี้ก็ ก็คงว่ามันก็คุ้มแล้วนะ กับการที่ขึ้นมาตอนนี้ เดี๋ยวเราเดินไปต่อแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตรงนั้นจะสวย
อยู่ได้ถ้ามันยังไม่แก่อยู่ได้เป็นสิบปี ถึงถึงจะหักใช่ถ้าถ้ามันเกือบหักแล้วเขาก็จะไม่เอาแล้วเขาก็จะปล่อยมันบางทีถ้าลมมาอะไรก็ล้มบ้างก็มี
ล้มใส่หัวแดงเนี่ย
อันนี้คือถ้าถ้าหมุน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 แล้วก็จุดไฟก็คือติดเลย
ติดเลยอันนี้จุดตรงนี้ได้เลย
คืออย่างดีเลยเหรอครับ ตอนนี้เราจะถึงยอดดอยแล้วนะครับ เราเดินมาจากตรงนู้น เห็นข้างล่างไหม แล้วเราก็เดินเลาะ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 ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยังไม่ถึง แต่ว่าแต่ว่าจะถึงแล้วข้างบน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไงครับ โอ้ ถึงแล้ว คุ้มไหม คุ้มไหม
สวย
คุ้มไหม ตอนนี้เราอยู่บนยอดผาสามเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์กดแชร์เพจของดีเชียงใหม่และรายการ Unseen Chiangmai ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับภาพสวยๆสวัสดีครับ
บิวทาเร่คอลลาเจนกลูตาไฟเบอร์ สวยครบ จบในซองเดียว Bangkok Clinic Revolution ปฏิวัติความงามครั้งใหม่ทั้งภายในและภายนอก